ลักษณะของเห็ดเยื่อไผ่ที่ใกล้จะบาน หัวก็จะมีลักษณะแหลมๆแบบนี้นะคะ ก็คือจะบานในอีก หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้านะคะ อันนี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แปรงที่มีขนอ่อนๆ ล้างแปรงทำความสะอาดให้เศษใบไม้เศษดินที่ติดอยู่กับเห็ดเยื่อไผ่ออกให้หมดนะคะ เพื่อเวลาที่เรานำมาขูดวุ้นนะคะ วุ้นก็จะได้สะอาดค่ะ มาดูวิธีการขูดวุ้นนะคะ เราก็จะใช้มีด กรีดที่ผิวด้านนอกนะคะ กรีดทะแยงมุมเลยนะคะ กรีดให้ กรีดให้ถึงชั้นวุ้นนะคะ กรีดแบบนี้นะคะ กรีดทะแยงมุมทั้งสองฝั่ง ให้ถึงชั้นวุ้นเนาะ ทีนี้ก็มาดูวิธีการขูดวุ้นนะคะ ก็จะใช้มีดเปิด นี่นะคะ แล้วก็ใช้ อ่า ใช้มีดขูดวุ้นนะคะ นี่เขามีเศษ โอเค ขูดวุ้นแบบนี้ ในส่วนของวุ้นที่ติดกับ เปลือกชั้นนอกก็ขูดด้วยนะคะ เราจะใส่กับถุงซิปล็อกที่เราเตรียมไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยขูดจาก ผิว เปลือกนอกก่อน ขูดได้หมดเลยนะคะ ค่อยๆขูดเอาวุ้นนะคะ ระวัง อย่าให้ติด ผิวของ เปลือกเห็ดชั้นนอกนะคะ เราจะขูดเอาแต่วุ้นนะคะ แล้วก็ขูดออกให้หมดเลยนะคะ เราก็จะนำวุ้นที่เราขูดได้นะคะ ไปใช้ในการทำเครื่องสำอาง ทำเซรั่ม ทำสบู่ ทำแชมพูนะคะ วุ้นที่จะนำมาใช้ก็จะเป็นวุ้นที่ อยู่ กับ ดอกเห็ดเยื่อไผ่ที่ยังไม่บานนะคะ ก็มีทั้งลักษณะที่ใกล้บานกับ ลักษณะที่ เป็นกลมๆ แบบนั้นก็นำมาขูดได้เหมือนกัน เพื่อนำวุ้นไปใช้ประโยชน์ แต่สำหรับ วุ้น ที่ติดอยู่กับดอกเห็ดที่บานในแปลง แบบนั้นเราจะไม่นำมาใช้นะคะ เพราะว่า เขาจะไม่สะอาดแล้ว เพราะว่าเวลาที่เห็ดบานในแปลง วุ้นเขาก็จะโดนเศษดิน เศษวัสดุปลูกนะคะ ก็จะไม่นำมาใช้ในการทำ ประโยชน์ หรือไม่ไม่นำมาใช้ในการทำเครื่องสำอางนะคะ ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ลักษณะของเห็ดเยื่อไผ่นะคะ เขาก็จะมีผิวชั้นนอกนะคะ ผิวชั้นนอกที่เป็นสีเข้มๆแบบนี้นะคะ ผิวชั้นนอก แล้วก็กรีดเข้ามาก็จะมาเจอ วุ้นเห็ดเยื่อไผ่นะคะ แล้วเขาก็จะมีผิวชั้นในอีกผิวหนึ่งนะคะ เป็นผิวที่หุ้มดอกเห็ดไว้จะเป็นสีขาวๆนะคะ เวลาเราขูดเราก็ขูดเอาแต่วุ้นนะคะ ระวังอย่าไปขูดเอาผิว ผิวเห็ดชั้นในออกมานะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเอาแต่วุ้น ระวัง อย่าขูดแรงมากนะคะ เพราะว่าถ้าขูดแรงมากก็อาจจะติด ทั้งผิวชั้นนอกผิวชั้นในออกมาด้วย นี่เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำ นี่ อันนี้ขูดเสร็จแล้วนะคะ ขูดวุ้นเสร็จแล้ว ดอกนี้เขาเริ่มที่จะปริตรงหัวแล้วนะคะ เราก็จะไม่จำเป็นต้องช่วยกรีดให้เขาสำหรับที่จะช่วยให้เขาบานก็ได้นะคะ แบบนี้ก็เอามาวางไว้ในแก้วได้เลย เอาวางไว้ในแก้วแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะบานสำหรับดอกนี้ ดอกใหญ่มากนะคะ ดอกนี้ใส่แก้วเล็กไม่ได้เลย สงสัยต้องไปใส่แก้วใหญ่ ปึ๊บ แล้วก็จะเขี่ยเอา เศษเปลือกที่ เราขูดติดไปนะคะ เอาออกไป นี่ก็จะเป็นวุ้นที่เราขูดได้ทั้งหมดนะคะ จัดว่า เยอะเหมือนกันนะคะ เราก็จะนำ วุ้นที่เรา ขูดได้ทั้งหมดนี้นะคะ ไปใส่ในตู้เย็นช่องฟิตนะคะ รอให้เราเก็บสะสมได้มากพอ เราก็จะนำไปแปรรูปเป็นสบู่ เป็นแชมพูใช้ในครัวเรือนได้ง่ายๆนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเพาะปลูก แล้วก็ประสบการณ์การนำ เห็ดเยื่อไผ่ไปแปรรูปเพื่อใช้ในครัวเรือนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ